สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดรายการของสถานีในเช้าวัน เสาร์นี้ที่แปดมีนาคมซึ่งเป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ปีมะเส็งนี้ ด้วยรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะซึ่งทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์นั้นก็จะเป็นช่วงของการสากัจฉาหรือการสนทนาธรรมะและพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยซึ่งพระอาจารย์ก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งวัดนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระครูสุทธิประภากรหรือหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่เนี่ยนะคะก็จะได้มาสนทนาตอบปัญหาต่างๆที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามเข้ามาผ่านทั้งทางเว็บไซต์ของทางวัดแล้วก็ทางจดหมายไปรษณีย์อะไรต่างๆถามมาก็จะตอบไปให้ได้รับทราบซึ่งก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านอื่นๆโดยเสมอมานะคะพบกันในเช้าวันเสาร์ที่แปดมีนาคมนี้ก็อยากจะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนกันเลยนะคะแล้วก็จะได้มาตอบปัญหาของท่านผู้ฟังที่ได้เขียนถามเข้ามาในรายการวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานศพอะไรต่างๆกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะก็วันนี้จะเป็นการตอบปัญหาของคุณจันนารีแก้วชินจากจังหวัดอุดรธานีนี่เองนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
อยู่จังหวัดเดียวกับพระอาจารย์เลยก็เขียนถามมาตอนต้นก็บอกว่าได้รับซีดีแล้วแล้วก็ส่งเงินมาร่วมทำบุญด้วยนะเจ้าค่ะพันหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ถามมาก็คือว่าถามเกี่ยวกับเรื่องงานศพว่าในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ยเวลามีคนตายเขาจัดงานศพหรือไม่ต้องมีพระมาสวดเหมือนในปัจจุบันหรือไม่ และถ้าสมมุติว่าคนที่ได้เสียชีวิตไปนั้นเขาได้สร้างบุญกุศลของเขาเองแต่ว่าไม่มีญาติมาจัดงานศพให้ ท่านผู้นั้นเนี่ยจะไปเกิดในที่ที่สมควรจะไปหรือไปสู่สุคติแม้ว่าจะไม่มีใครมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หรือไม่อย่างไรนะเจ้าคะเพราะว่าคุณผู้ถามคือ คุณจันนารีก็บอกว่าท่านเข้าใจว่าการจัดงานศพนี่ก็คือการรวมญาติพี่น้องและก็คนอื่นๆมาร่วมทำบุญแล้วก็ค่อยอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ตายก็คงจะดีถ้าหากว่าญาติพี่น้อง มาที่มารวมกันนะเจ้าคะไม่มีจิตใจที่เศร้าหมองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณจันนารีก็บอกนะเจ้าค่ะว่าท่านก็เห็นหลายครั้งเลยที่เจ้าภาพงานเนี่ยเกิดความคิดขัดแย้งทะเลาะกันเองอาจจะมีเงินเงินน้อยหรือว่าทุกวันนี้เนี่ยการตั้งงานศพก็ต้องใช้เงินมากพอสมควรอย่างนี้เจ้าค่ะ
ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นคำถามที่คุณจันนารีแก้วชินถามมานะเจ้าค่ะก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนได้เมตตาสากัจฉาตอบเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
เดินผ่าน เอาเอาไปทีละลำดับเรื่องแล้วตัวเลยนะ
เจ้าค่ะ
เอาตั้งแต่ว่าคนเนี่ยมันตายแน่
เจ้าค่ะ
คนเหลือค้างโลกไม่มี เกิดมาเท่าไหร่ตายเท่านั้น
เจ้าค่ะ
นะไม่มีใครเหลือค้างโลกมนุษย์ สองพัน ปีไม่มี คือในสมัยนี้ไม่มี
เจ้าค่ะ
คนอย่างมากก็ประมาณ บวกลบร้อยประมาณนี้เคยกว่าก็มีน้อยกว่าก็มี ซึ่งเป็นสมัยปัจจุบันสมัยปัจจุบันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาตายแล้วเกิดอะไรขึ้น ชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร ตายแล้วจะไปไหนแต่คนตายแล้วเป็นอย่างไร กระบวนการขั้นตอนเป็น พระเจ้าได้ ตรัสถึงว่าปรโลก คือโลกอื่นโลกหน้ามีแน่ละ มีแล้วก็ การที่จิตเราจะไปเกิดใหม่ด้วยอำนาจของกรรม แล้วก็อยู่ที่ว่าจิตของเขาในก่อนที่เขาจะตายนะว่าและจิตขณะจิตก่อนที่จะตาย เป็นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าจิตก่อนที่เขาจะตายก่อนที่จะละขันธ์ร่างกายของเราเนี่ยออกจากละขันตรงนี้ นะจิตกำลังส่งตรงนั้นเนี่ยเป็นบวกเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าจิตกำลังส่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอกุศล แล้วก็จะส่งไปสู่ที่ที่เป็นอกุศลเป็นก็เรียกว่า นรกบ้างเจริญเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างพวกนี้ แต่ก็จะส่งไปในที่ที่เป็นทุกอคติทุกขติภูมิ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจิตที่ก่อนจะจากละขันธ์นี้ไป เป็นจิตที่เป็นกุศล ก็จะส่งจิตเนี้ยไปสู่ ที่ที่เป็นกุศล ที่เป็นสุคติเช่นมนุษย์ที่มีอันจะกินหรือว่าสวรรค์หรือว่าพรหม และตัวอย่างที่เราพบเจอง่ายๆเช่นตอนเราฝัน ตอนเรานอนอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเราหลับไปไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวใช่ไหมแล้วก็ฝันเรื่องต่างๆเรื่องสมมติเราฝันร้ายเราฝันไม่ดี
ค่ะ
ตกใจตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้ยหัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ
เจ้าค่ะ
มันจิตใจมันมันหวั่นไหวเหงื่อแตกบางคน
เจ้าค่ะ
โอ้ก็คือพลังงานที่ไม่ดี แล้วเราคิดไม่ดีเหมือนกับเราตายจากฝันนั้นแล้วตื่นขึ้นมา เกิดใหม่ในร่างปัจจุบันนี้แต่ก็มันรู้สึกไม่ดี
อืมเจ้าค่ะ
ในในทางตรงข้ามถ้าเราฝันดีฝันหวานฝันเรื่องอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ที่มันเป็นเรื่องดีเรื่องงามเรื่องสวยงดงามเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่อยากจะลุกเลยมันอยากฝันต่อเลยนะ
เจ้าค่ะ
อ่านี่ก็เป็นพลังงานที่ดีที่ที่มันสืบต่อเนี่ย แต่เช่นเดียวกันไม่ต่างอะไรกันเลยตรงนี้ แต่ทีนี้ ถ้าคนที่เขาตายไป ละจาก โลกนี้ไปละจากตรงนี้ไป พิธีกรรมอะไรต่างๆที่ทำเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจิตสุดท้ายหรือจิตก่อนที่เขาจะละโลกนี้ไป คือคือสมมติตายเราจะรู้ว่าคนนี้ตายเนี่ยก็เมื่อจิตเขาละจากขันธ์นี้ไปแล้วถูกไหมเขาไม่พูดแล้วตัวเย็นหัวใจหยุดเต้น
เจ้าค่ะ
หรือว่าร่างกายไม่ทำงาน เลือดไม่หมุนละก็คือจบแค่นั้นแต่ว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะถ้าเป็นเทวดาก็ไปเป็นเทวดาละถ้าไปตกนรกก็คือไปเรียบร้อยแล้ว แต่พิธีกรรมอะไรที่ทำหลังจากนั้น
อืมเจ้าค่ะ
นะไม่ได้ไม่ได้จะเกี่ยวข้องเท่าไหร่ นะไม่ได้จะเกี่ยวข้องเท่าไหร่ แล้วก็ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระสงฆ์ไม่ได้ทำหน้าที่พวกนี้เลยแต่เป็นหน้าที่ของพวกพราหมณ์ นะคือในอินเดียเนี่ยเอาในอินเดียก่อนนะ
เจ้าค่ะ
มีจะมีวรรณะที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม นั่นก็คือวรรณะพราหมณ์ แต่วรรณะพราหมณ์เนี่ยเขาจะทำเรื่องพิธีกรรมต่างๆพวกวรรณะเนี่ยเป็นวรรณะที่บอกว่าตัวฉันเนี่ยเป็นผู้ที่ลอยบาป ลอยบาปก็คือหมายว่าใครทำผิดทำชั่วอะไรมาฉันจะทำพิธีกรรมลอยบาปให้ให้เธอสบายใจอะไรต่างๆแต่เขาก็จะทำพิธีกรรม
อืมเจ้าค่ะ
แต่ความเป็นอยู่ของพราหมณ์ก็คือมีกลิ่นเครื่องบูชาที่ไหน เขาก็จะตามกลิ่นนั้นไป แต่เพื่อที่ว่าหวังว่าฉันจะกินที่ตรงนี้ตรงนี้ และนี่คือความเป็นอยู่ของพราหมณ์
อืมเจ้าค่ะ
และนี่คือที่พระเจ้าอธิบายไว้นะ แต่ว่ามีพิธีกรรมบูชาอะไรตรงไหนเนี่ย
เจ้าค่ะ
ฉันจะไปจัดแจงให้แต่ฉันก็จะได้ ค่าจ้างค่าอะไรก็ว่าไปนี่ความเป็นอยู่ของเขา แต่พระไม่ได้เกี่ยว
เจ้าค่ะ
แต่ภิกษุในธรรมะในนี้เนี่ยไม่ได้ไปทำหน้าที่แบบพราหมณ์แต่พราหมณ์ก็พราหมณ์เขาก็ทำพิธีพราหมณ์ไป แต่ในสมัยพุทธกาลเป็นอย่างนั้น แต่พระไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเออไม่ได้เกี่ยวข้องเลยคนตายเนี่ยเขาไม่ได้เอามาวัดใช่ไหมเขาไม่ได้เอามาวัดเชตวัน
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะเขาอาจจะไปทิ้งตามป่าช้า นะตามป่าช้าที่เผาศพ นะแล้วอย่างเวลาที่พระเจ้าจักรพรรดิ เสียชีวิตสวรรคตอะไรต่างๆเขาก็มีการจัดพิธีศพอะไรต่างๆแต่เขาก็ มีพิธีกรรมตาม เขาเรียกว่าอะไรราชประเพณีก็ทำไป
เจ้าค่ะ
เผาบ้างอะไรบ้างแต่ทำเจดีย์อะไรไว้บ้างแต่ถามว่าแล้วพระสงฆ์ไปเกี่ยวข้องตรงไหน เกี่ยวข้องตรงประเด็นที่คุณจันนารีพูดถึงนี่แหละที่ว่าทำบุญอุทิศให้ อันนี้มันจะเกี่ยวข้องตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะภิกษุในธรรมะวินัยนี้เนี่ยเป็นนาบุญ ที่พระเจ้าบัญญัติว่าเป็นนาบุญของโลก นะไม่ว่าคุณจะตั้งเครื่องบูชาหมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งต่อหน้าศพอะไรต่างๆเนี่ยบุญตรงนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เท่ากับ ข้าวของอะไรที่คุณถวายให้พระสงฆ์แล้วเอาบุญที่เกิดขึ้นตรงนี้อุทิศให้กับคนที่ตาย
อืมเจ้าค่ะ
แต่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราทำได้ช่วยได้ นะคือช่วยได้ตามที่มันจะช่วยได้นะ คือคือจิตของเขาเนี่ยก็ไปแล้วล่ะคนที่ตายเนี่ยไปตามกรรมตามสิ่งที่เขาทำมาดีก็ดีชั่วก็ชั่วไป
เจ้าค่ะ
แล้วก็การทำบุญอุทิศให้อย่างไรก็ตามเป็นหน้าที่ที่ควรทำเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีการนิมนต์พระ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ถวายทานให้พระ หรือ พอถวายทานให้พระพระรับเสร็จปุ๊บมีผู้รับบุญเกิดอย่างดีบุญเกิดอย่างเต็มบุญเกิดอย่างสมบูรณ์แต่การถวายทานที่ไม่มีผู้รับเนี่ยมันก็เหมือนกับการบูชายัญนะ
อืมเจ้า
มันก็จะจะได้บุญไม่เท่ากับการถวายทานที่มีผู้รับหรอก
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ถ้าผู้รับนั้นเป็นเนื้อนาบุญบุญก็จะยิ่งมากขึ้นไปแน่นอน แล้วก็พอเราทำบุญตรงนี้ก็อุทิศให้ให้กับบุคคลนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ทำได้
เจ้าค่ะ
ประเด็นที่ที่สองประเด็นที่สามที่จะเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็คือว่า มีอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำจิตของพระสงฆ์ ที่พระเจ้าได้พูดถึงว่าให้พระเนี่ยไปพิจารณาไปตามหลุมศพไปป่าช้าเป็นที่ฝังศพแล้วก็พิจารณาถึงศพที่อยู่ที่นั่น แต่ว่าบางศพเนี่ยตายแล้ววันหนึ่งบ้างสองวันบ้างมีหนอนเจาะมีสุนัขมากินมีนกแร้งนกอีกามาเจาะ หรือว่าตายแล้วจนกระทั่งเนื้อมันเปื่อยหมดมีแต่เลือดเปื้อนอยู่มีเอ็นรึงรัด หรือว่าตายแล้วเลือดก็ไม่เปื้อนหายไปแล้วแต่มีแต่เอ็นรึงรัดหรือว่ากระดูกแยกไปคนละชิ้นละทิศละทางเพราะเอ็นมันขาดไปหลุดไป
ค่ะ
จนกระทั่งเหลือแต่เป็นชิ้นกระดูกสีขาวเป็นชิ้นกระดูกสีเหลืองเป็นผงกระดูกเปื่อยละเอียดอย่างนี้ แต่เป็นวิธีที่ พระเจ้าให้พระไปพิจารณา ฉะนั้นเนี่ย บางทีก็อาจจะมีพระบางกลุ่มในสมัยพุทธกาลที่ไปตามป่าช้าแต่อยู่ป่าช้านี่แหละ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็อยู่ป่าช้าเป็นวัดเลยเป็นข้อข้อที่อยู่ตามปกติ คือ พระอยู่ที่ไหนตรงนั้นก็เห็นศพก็พิจารณาเพื่อที่จะบรรลุธรรมเพื่อที่จะหลุดพ้นจากทุกข์เป็นการภาวนาทางจิตอย่างหนึ่ง นะเรียกว่าเป็นการภาวนาด้วยการรักษา
เจ้าค่ะ
ภาวนาทำความเพียรด้วยการรักษาคือรักษาสมาธินิมิตที่เกิดจากการเห็นซากศพเหล่านี้เป็นต้น
อืมเจ้าค่ะ
ทำแล้วก็จิตท่านก็จะสูงขึ้นแต่จิตท่านก็จะเป็นบุญมากขึ้นตรงนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของศพหรือศพนั้นก็จะได้บุญด้วย นะเหมือนอย่างที่เราบริจาคร่างกายให้กับโรงเรียนหมอเป็นต้น หรือว่าบริจาคร่างกายให้กับทำประโยชน์สักอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะได้บุญ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่สาม ทีนี้พอการและสมัยมันเปลี่ยนแปลงมาเนี่ย ก็ทำให้พระนี่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพิธีกรรมเหล่านี้ นะเพราะว่า พระก็อยู่ป่าช้าใช่ไหมคนก็เอา ศพมาทิ้งอ่ะ แล้วทำไงพระก็ไปดู นะไปดูพิจารณาศพ นะไปดูก็ต้องมีการ ก็เรียกว่า บทที่จะทำการพิจารณา แต่ซึ่งพระเจ้าก็ให้พิจารณาว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงนะมีการเกิดแล้วดับไปแต่เป็นของเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์แต่ว่ามีสิ่งที่สงบระงับประณีตกว่านี้คือนิพพานแต่พิจารณาไป
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคำพูดที่พระเจ้าให้พิจารณาก็จะเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า อะไรอนิจจาวัฏสังขาราที่พระก็คงจะได้ยินอยู่เป็นประจำใช่ใช่อุปะทวยธรรมิโนเนี่ยเป็นต้น
อืมเจ้าค่ะ ที่สวดตามงานศพนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะสัพเพสังขาราอนิจจาอะไรก็เป็นบทที่สวดที่เราจะได้ยินซึ่งตรงเนี้ยอยู่ที่ว่าพระองค์นั้นเนี่ยจุดประสงค์ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยคือให้ท่านเนี่ยพิจารณาถึงความไม่เที่ยงนะความตายเกิดขึ้นอยู่เฉพาะหน้า อันนี้มันเป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ได้เป็นพิธีที่เราจะจัดที่วัดนะเจ้าค่ะ
อืม นะซึ่งทำให้มันเป็นกายเป็นของฉับสวยนะแล้วก็ทำว่าเป็นเหมือนกับพิธีกรรมเป็นอะไรต่างๆนั้นแต่ว่าเหตุมันมาอย่างนี้ แต่เราก็งานศพในทุกๆสมัยเนี่ยนะคุณใจ ไม่ได้จัดเพื่อสำหรับผู้ตายเลย แต่คือจัดสำหรับคนเป็นอย่างเดียวเลยแต่คือคนตายตายแล้วก็คือจบ
อืมเจ้าค่ะ
แต่คุณทำบุญอุทิศให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดงานศพก็ได้ แต่คุณทำบุญอุทิศให้ผู้ตายคุณไปวัดคุณไปหาพระที่ไหนก็ได้ หรือว่ารอพระมาหน้าบ้านคุณใส่บาตรพวกแต่เกิดบุญละคุณก็อุทิศให้กับคนตายนี้ก็ได้ นะงานศพงานศพอะไรนี่เป็นเรื่องของคนเป็น
อืมเจ้าค่ะ
แต่ที่ให้คนเป็นเนี่ย แหมมันมันทุกข์มากก็เอามาจัดงานศพไว้อะไรลักษณะ แต่คนตายเนี่ยไปไหนเรียบร้อยของเขาละตามเรื่องตามราวละอย่างที่คุณจันนารีเข้าใจเนี่ยถูกต้องละว่าพอเขาตายไป
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปเกิดหรือไปสู่ที่ที่ควรต้องไปตาม ตามบุญหรือตามบาปที่เขาได้สร้างไว้
อืมเจ้าค่ะ
ทีนี้ปัญหามันคือว่าศพที่มันอยู่เนี่ยจะทำยังไง เขาไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านแน่ เก็บไว้ที่บ้านไม่ได้แน่แต่เพราะว่าเขาก็ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมไปทิ้งไม่ได้ไปทิ้งที่ไหนล่ะทีนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปทิ้งที่ป่าช้า แต่ถ้าป่าช้ามีพระอยู่เราก็เรียกว่าเป็นวัดก็ต้องมีสร้างเมรุแล้วทีนี้ไปเผามั่วซั่วคนมันตายเยอะขึ้น มันเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นจริงๆสมัยก่อนมันไม่มีปัญหามากเพราะว่าคนมันยังไม่เยอะ
อืมเจ้าค่ะ
พอคนมันเริ่มเออคนมันเริ่มเยอะศพมันเริ่มมากแล้วการจัดการมันก็ต้องมีระเบียบระบบขึ้นมา
คนยังน้อยอยู่ ค่ะ
แต่ทำให้บางทีเราก็ไปติดกับระเบียบระบบนั้นมากเกินไป แต่ทำให้เป็นพิธีกรรมต้องมีอันนั้นต้องมีอันนี้คือต้องมีธูปสามดอกเก้าดอกนะต้องมีเครื่องอันนั้นเครื่องนี้เลยทำให้พี่น้องทะเลาะกันเลยอ้าวทำไมไม่มีอันนั้น
อืมเจ้าค่ะ
คนนั้นว่าต้องมีอันนี้พวงมาลัยอยู่ไหนแล้วลูกไปทำมาหรือยังเจกันทำไมตั้งอย่างนี้มันเลยเป็นเหตุให้ไม่ถูกต้อง
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องของคนเป็น คนเป็นคุณควรต้องสร้างกุศล แต่เพื่อที่จะอย่างน้อยอุทิศให้กับผู้ที่ตายเป็นหน้าที่ของลูกหลานที่อยู่ในภายหลังนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคุณควรจะอาศัยตรงนี้เป็นเทวทูต เทวทูตเนี่ยมาบอกอยู่ต่อหน้าแล้ว แต่เทวทูตก็คือคนที่ตาย แต่เป็นเทวทูตอย่างหนึ่งที่ยมบาลเนี่ยจะถามคุณนะ จะถามว่าถ้าเรามีบุญไม่มาก แล้วเราตายไปเนี่ย คุณจะต้องไปได้รับการเตือนสติจากเทวทูตเอ่อขอไปจากยมบาล
เจ้าค่ะ
นะยมบาลจะถามคุณถึงเรื่องว่าคุณเคยเห็นเทวทูตไหม
เจ้าค่ะ
เทวทูตคืออะไรคือคนตาย นะถ้าเราเคยเห็นคนตายแล้วเราระลึกได้ว่าโอ้โหความตายนี่มันเกิดขึ้นได้กับเรานะเราควรที่ต้องรีบทำความเพียรดีกว่าเพื่อที่จะพอความตายมาถึงเราแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีใจที่เป็นผาสุกอยู่ได้
อืม
พอเขาถามคุณ แล้วคุณจะระลึกถึงความดีที่ตัวเองทำปรารภเหตุของเทวทูตคือความตายนี้ได้ ถ้าเราระลึกได้พวกคุณไปสวรรค์แต่คุณไปที่ดีแต่ถ้าระลึกไม่ได้ แล้วเผลอเพลินด่ากันว่ากันพอถามถึงงานศพถึงคนตายก็คิดถึงแต่เรื่องที่ด่ากันว่ากันสุขวะโนจะโนนรก
อืมเจ้าค่ะ
แต่จะไปสู่ที่ทุคติแต่เพราะเขาถามถึงเทวทูตเหล่านี้คุณนึกถึงความดีไม่ได้นึกถึงแต่เรื่องที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไปไม่ดี แต่ถ้าเราอย่างไปงานวันเกิดหรือเห็นเด็กเกิดไปเยี่ยมคนป่วยหรือเห็นคนตายเห็นคนถูกลงโทษแล้วเราคิดว่าต้องมาตั้งใจก่อน พอยมบาลถามคุณถึงตรงนี้คุณจะระลึกถึงความดีของคุณได้
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้สำคัญ แต่ว่าเราต้องอาศัยตรงนี้เป็นเทวทูตแต่สำหรับคนเป็นที่อยู่ คนเป็นที่อยู่เนี่ยต้องต้องให้เห็นตรงนี้ แล้วก็เรื่องพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อย
เจ้าค่ะ
แต่เรื่องที่สำคัญเนี่ยคือแก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้า คือการที่อ่ะ ให้เห็นความไม่เที่ยง ให้เห็นว่าตรงนี้เป็นเทวทูต แต่ถ้าในกระบวนการนี้ตัวเราญาติเราเห็นแล้วเออเอาพระมาช่วยกันดูด้วยแต่พระก็ให้เห็นความไม่เที่ยงพระก็พิจารณาซากศพเราก็ได้บุญด้วย แต่ส่วนเรื่องพิธีกรรมต้องสวดบทไหนต้องสวดกี่จบ
อืมเจ้าค่ะ
ตั้งศพกี่วันแล้วต้องแช่ช่องแข็งไหม
อืมเจ้าค่ะ
โลงเย็นเอากี่อะไรโอ้ อันนี้เป็นตกลงกันยังไงก็เอาอย่างนั้นเถอะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยไม่ได้มี สาระสำคัญมากเท่าไหร่ คือมันก็คงจะมีใครพูดอะไรไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราควรต้องทำจิตให้เข้าถึงแก่นก่อน แต่เรื่องแก่นจริงๆเราทำไม่ได้ อย่างเช่นว่ามีความเมตตากันอย่างคนตายเนาะ คือคือแน่นอนหลักคนตายเนี่ยมันก็ต้องมีทุกข์ไม่สักใครคนใดคนหนึ่งสมมติเราเกลียดคนนี้อยากให้เขาตายถ้าเขาตายจริงๆมันก็อาจจะเราอาจจะมีความสุขแต่ว่าคนที่เป็นญาติเขาเป็นคนที่เขารู้จักเขาก็อาจจะมีความทุกข์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรื่องเช่นลูกหลานเขาก็อาจจะมีความทุกข์เพราะฉะนั้นในเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้น เราควรที่จะอาศัยในเหตุปัจจัยตรงนี้ในการที่จะเกื้อกูลกันเห็นอกเห็นใจกัน รักษาจิตเป็นกัลยาณมิตรคอยดูแลให้ความเห็นอกเห็นใจตรงนี้เราก็จะช่วยให้มันประคับประคองผ่านไปได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะก็คืออโหสิกรรมกันไปนะเจ้าค่ะ
ใช่
แล้วก็ทุกครั้งที่เรา ต้องไปงานศพนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเทวทูตมาเตือนสติเรานะเจ้าค่ะว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยงดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราก็คือเราต้องจากโลกนี้ไปดังนั้นก็ควรจะรีบทำความเพียรหรือว่าทำ สิ่งที่ดีงามในชีวิตต่อไปนะเจ้าค่ะเราจะได้เมื่อถึงเวลาของเราเราก็จะได้ไปในทางที่ดีถูกไหมเจ้าค่ะ
ใช่พระพุทธเจ้าใช้บทเรียนตรงนั้นตรงนี้บอกว่าเมื่อความตายมาถึงเราแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
เรายังเป็นผู้ที่ผาสุกอยู่ได้
อืมเจ้าค่ะ
อยู่ได้
เจ้าค่ะ
อาตมาต้องการจะพูดถึงเรื่องพิธีกรรมนิดหนึ่ง
ได้เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
นะที่ว่า บทสวดที่พระก็จะสวดกันตรงนี้ก็จะมีคำถามของคุณบุคเวศพอดี
เจ้าค่ะคุณบุพเวศก็ถามว่าเอ่อเมื่อคุณบุพเวศเนี่ยไปงานศพผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพระท่านก็ได้สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์บทเอ่อกุศลธรรมมาเป็นบาลีนะเจ้าค่ะซึ่งก่อนที่ท่านจะสวดนั้นท่านก็ได้บอกให้ตั้งใจฟังเพราะว่าเป็นธรรมะชั้นสูงเกี่ยวกับเรื่องของจิตทีนี้ คุณบุพเวศก็สนใจก็เลยไปลองค้นคว้าหาคำแปลของคำที่ พระท่านได้แนะนำมานะเจ้าค่ะก็มีคำแปลที่ดีมากๆเลยแต่ว่าเข้าใจไม่เข้าใจอย่างละเอียดมากนักดังนั้นก็เลยเขียนมาขอความเมตตาพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนเจ้าค่ะเพื่อขยายความของความหมายของบทสวดนี้ก็คือบทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์บทกุศลธรรมมาเจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
บทสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ย ก็มีมาในคัมภีร์พระไตรปิฎก เขาก็ไปตัดส่วนหนึ่งมาที่อยู่ในหมวดของอภิธรรม แล้วก็มาสาธยายให้ฟัง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะได้รับฟังกันเป็นภาษาบาลี กุศลธรรมะกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา แล้วก็ ไล่บนไป แต่ก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงในช่วงนั้น ญาติโยมฟังก็ คงไม่เข้าใจความความหมายเราคุณใจเพราะว่ามันเป็นภาษาบาลี นะแม้แต่ตัวพระที่สวดเองถ้าเพิ่งถูกสวดใหม่ๆตัวเองก็อาจจะไม่เข้าใจความหมายด้วย แต่ทีนี้ถ้าเราไปดูคำแปลแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของธรรมะที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น นะที่ว่ากุศลเป็นอย่างนี้อกุศลเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้บางวัดเขาก็มีคำแปล พูดให้ฟังด้วยสวดให้ฟังด้วย
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราฟังไปแล้วเนี่ยเราใคร่ครวญตามพิจารณาตาม นะถึงหมวดธรรมต่างๆเหล่านั้นแต่ที่เขาพูดจะมีเรื่องอะไร นะคือเรื่องของกุศลอกุศล นะที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นผัสสะ นะเกิดขึ้นได้ นะเป็นของที่เกิดกุศลก็ได้คือกุศลหรืออกุศลเนี่ยมันมาทางช่องทางคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ แต่กิเลสก็เกิดตรงนี้ ตัณหาก็เกิดตรงนี้ กุศลธรรมเช่นความเมตตาก็อาศัยตรงนี้เกิดได้ นะ สมถะวิปัสสนาจะเป็นช่องทางที่เขาจะมาเอานิพพานมาบอกเขาก็ต้องผ่านตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความเข้าใจข้อที่หนึ่ง แต่ที่ว่าเราต้องเข้าใจว่าอ๋อมันมีผัสสะเกิดขึ้นนะในชีวิตเรา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง หมวดที่สองที่พูดถึงก็คือเรื่องของขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เช่นร่างกายของเราตรงนี้เป็นของแข็งของเหลวก๊าซ เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แต่ตรงนี้เรียกว่ารูป เจ้าความคิดนึก ในอดีตก็ตามอนาคตก็ตามพวกนี้เป็นสัญญา แต่ความคิดนึกมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นความคิดนึกอย่างนั้นความคิดนึกอย่างนี้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปจากแก่เป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่เป็นแก่จากเด็กเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้
เจ้าค่ะ
นี่ก็คือมีการเรียกว่าสังขาร
ค่ะ
หรือว่าความรู้สึกใดๆในกายเป็นความรู้สึกเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ทุกข์ไม่สุขก็ตามนี่ก็เรียกว่าเวทนาคือความรู้สึก แต่จิตของเราที่มันเข้าไปรับรู้อารมณ์ต่างๆได้ ผ่านทางผัสสะเนี่ยผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็เรียกว่าวิญญาณ อยู่ในตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
แต่จะใกล้จะไกลจะหยาบละเอียดอดีตอนาคตภายในภายนอกหยาบละเอียดนี่นี้ก็เป็นเรียกว่าขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์เรียกว่าขันธ์ทั้งห้าใช่ใช่
ขันธ์ห้าเจ้าค่ะ
ขันธ์เนี่ยหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เป็นกองกองแล้วเอาสิ่งที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันมากองกองรวมกัน แล้วก็เรียกว่ากองขันธ์ สิ่งที่เป็นของแข็งของเหลวก๊าซเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมากองกองรวมกันก็เรียกว่ารูปขันธ์
เจ้าค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยเป็นสิ่งที่พลัดพรากไปได้แตกสลายไปได้ นะสงเคราะห์ได้ วิจารณ์ได้รวมกันได้แยกกันได้ แล้วก็ไอ้เรื่องของธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ที่มันเรารับรู้ได้ ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เสื่อมก็ได้กำเริบก็ได้ นะผู้ที่ไปรู้ธรรมส่วนนี้อยู่ เห็นอยู่ นะอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง นะผู้นี้จะเรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติอย่างถูกต้อง นะเป็น เรียกว่าได้อรหัตมรรคอยู่ นะแล้วท่านละได้ก็เรียกว่าได้อรหัตผล
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำแปลคร่าวๆนะที่อาตมาคิดว่า ผู้ฟังถ้าทราบแล้ว ใช้เรื่องระลึกถึงเรื่องเตือนใจตรงนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจความหมายได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามเรื่องบทพยัญชนะเนี่ย ก็จะมีความสำคัญที่น้อยกว่าเรื่องของแก่น ที่พูดถึงเรื่องของความไม่เที่ยงคือทั้งหมดบทสวดต่างๆเนี่ยมันก็จะไปสรุปรวมตรงที่ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราเห็นเทวทูตตรงนี้ เรา ให้เห็นตามที่เป็นจริงเห็นว่าแม้ความตายนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ ตัวคนที่อยู่ในโลงศพตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างอย่างดี แต่เราจะเข้าใจบทสวดหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าเราทำจิตของเราแบบนี้แต่คือจิตของเราเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องของแก่นละดีละเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ ทีนี้มีโยมขออนุญาต กลับนำการเรียนถามเพิ่มเติมนะเจ้าค่ะว่าสำหรับคนที่ไปงานศพอะเจ้าค่ะในปัจจุบันนี้นี่ก็จะมีความรู้สึกว่าบางคนไปแล้วก็จะไม่ค่อยตั้งใจฟังสวดเท่าไหร่นะเจ้าค่ะ
เชิญว่าเลย อืม
บางทีไปนั่งคุยกันสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ใช่
อันนี้อันนี้พระอาจารย์คิดว่าสมควรหรือไม่หรือว่าจะควรจะเตือนสติบุคคลเหล่านี้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
คืองานศพมันเรื่องของคนเป็นถ้าเรายังเป็นคนเป็น นะงานศพนี่เรื่องของเรา
อืมเจ้าค่ะ
แต่คือไม่ใช่เรื่องเฉพาะของเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพเขาจัดเนี่ย ก็จัดให้พวกญาติๆเขาจัดให้เพื่อนๆเขาแต่ซึ่งคนเป็นเนี่ยมันควรต้องอาศัยคนที่อยู่ในโลง เป็นเครื่องเตือนสติว่าเทวทูตอยู่ต่อหน้าแล้ว
เจ้าค่ะ
อันนี้คือถ้าเราไปนะคุณควรต้องไปให้เกิดความสังเวช พอคนที่มีความสังเวชเกิดขึ้นแล้วคุณจะเป็นบุคคลที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้เจริญใจนะ
อืมเจ้าค่ะ
เป็นผู้ที่น่าเจริญใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสังเวชคนสังเวชนี่ก็คงจะไม่ได้คุยกันหัวเราะตลกโปกฮานะมาว่า
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พอเกิดความสังเวชเห็นใจเห็นจริงแล้วว่าเออมันไม่เที่ยงจริง มันสลดมันสลดมันจะมีความแจ่มแจ้งอยู่ในใจสลดแล้วก็จะเห็นตามจริงแล้วก็จะมีความปล่อยวางมากขึ้น อย่างนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิด คุณไปงานศพก็เพื่อตรงนี้แต่เพื่อตรงนี้
อืม
แล้วเราก็ถ้าเราจิตใจเราเป็นอย่างนั้น ชื่อว่าคุณเนี่ย มีความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่การไปตรงนั้นจะเกิดประโยชน์ แต่จริงๆถ้าเผื่อเราจะไปสังสรรค์หาเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยว่าไม่ต้องไปถึงงานศพก็ได้ นะเราก็โทรศัพท์ก็ได้หรือไปงานอื่นก็ได้มันมีโอกาสให้เยอะแยะแต่ถ้าคุณจะไปงานศพ นะเพื่อที่จะไปหาเพื่อนจริงๆอย่างน้อยให้เห็น นะตามที่เป็นจริงแล้วเราก็จะได้ประโยชน์ไอ้เห็นตรงนี้มันไม่ได้มากนะคุณใจแต่แค่ชั่วสมมติลัดนิ้วมือเดียวลัดนิ้วมือเดียวพวกแค่นี้แต่แค่ไม่พอเป็นหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำคุณวับขึ้นมาในจิตโอ้มันไม่เที่ยงจริง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แล้วไอ้ตรงแค่เสี้ยววินาทีลัดนิ้วมือเดียวตรงนี้จิตที่คุณเป็นอย่างนี้ มันจะรักษาคุณ จะรักษาเราถ้าผมว่าเราระลึกถึงอารมณ์นี้ได้เมื่อไหร่ นะระลึกถึงขณะจิตนี้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจิตตรงนี้เป็นกุศล แล้วเราจะไปดีทีเดียวเราจะไปดีไปสวรรค์ไปสิ่งที่สูงขึ้นไป
เจ้าค่ะ
นะด้วยขณะจิตแวบเดียวตรงนี้เองจะมีอานิสงส์มากจริงๆ
เจ้าค่ะ ขอแถมอีกนิดนึงนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าเอ่อจะเท่าที่โยมรับฟังมาก็คือว่าบางทีเราไปงานศพเนี่ยเจ้าค่ะเอ่อเขาว่าว่าคนที่เอ่อจากโลกนี้ไปนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน อืม
วิญญาณเนี่ยไม่ทราบว่ามีกล่าวไว้ใน คัมภีร์หรืออะไรหรือไม่เจ้าค่ะว่าวิญญาณที่ออกจากร่างไปเนี่ยไม่ได้ว่าจากไปในทันทีนะเจ้าค่ะบางทีสามวันเจ็ดวันเนี่ยเขาบอกจะรู้ตัวแล้วก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ทราบว่าจะเป็นจริงแค่ไหนเพียงไรเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
เจ้าค่ะ
นะคือแต่ไม่ใช่ทุกกรณีแน่นอนนะคือถ้ามันเป็นทุกกรณีแน่นอนเนี่ยพระเจ้าก็จะจะบัญญัติไว้แน่
อืมเจ้าค่ะ
แสดงว่ามันเป็นบางกรณี อย่างกรณีของเอ่อถ้าเป็นพระอรหันต์มรณภาพ นะก็จะไม่ได้มาอยู่แน่นอนนะเจ็ดวันห้าวันไม่มี
เจ้าค่ะ
ถ้าบอกว่าคุณไปนรก
เจ้าค่ะ
แล้วคุณก็จะหัวเป็นนรกเลยอย่างเช่นพระเทวทัตหรือว่าพระเจ้าอชาตศัตรูอเวจีมหานรกถูกถูกแผ่นดินสูบอย่างนี้ไปทันที
อืม เจ้าค่ะ
ไม่ต้องมีเนื้อมีหนังรอให้จัดงานศพด้วยกัน
อืมเจ้าค่ะ
มันก็แล้วแต่กรณีซึ่งถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องอาการที่โกพระเจ้าก็จะไม่ตรัสเอาไว้แต่ก็อาจจะเป็นไปได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่พูดต่อๆกันมานะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะในเช้าวันเสาร์ ที่แปดมีนาคมนี้พระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนก็ได้เมตตาที่จะตอบปัญหาของท่านผู้ฟังสองท่านที่เขียนถามมาก็เป็นเรื่องคล้ายคลึงกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ จัดงานศพอะไรต่างๆก็คิดว่าจะเป็นความรู้แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวและที่สำคัญ ประเด็นของการสนทนาในเช้าวันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะเมื่อเราไปร่วมงานศพ อะไรต่างๆนั้นเนี่ยพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนก็เมตตาที่จะชี้แนะว่าเราควรจะได้มีการปลงแล้วก็เห็นเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเทวทูตมาเตือนเราแล้วดังนั้นเราก็จะต้องทำตนให้เรียกว่ารีบเร่งทำความเพียรทำความดีเพื่อว่าไม่แน่ว่าชีวิตของเราจะจบสิ้นไปเมื่อไหร่อย่างไรนะคะค่ะท่านผู้ฟังคะเวลาในรายการหมดลงแล้วนะคะก็ขอลาท่านผู้ฟังทางบ้านไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้เราจะกลับมาพบกับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนและรายการธรรมรับอรุณใหม่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ตอนตีห้าเหมือนเคยสำหรับในเช้านี้ก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณพระครูกิตติประภากรท่านเจ้าอาวาสวัดป่าดอนหายโศก ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เรียบร้อย
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้สู่ความสุข